พระธาตุพนมค่าล้ำ วัฒนธรรมหลากหลาย เรณูผู้ไทย เรือไฟโสภา งามตาฝั่งโขง นครพนมเป็นเมืองน่าอยู่ ประตูเศรษฐกิจ และการท่องเที่ยวอาเซียน หนึ่งในจังหวัดที่ได้รับการประกาศเป็นเมืองเศรษฐกิจพิเศษชายแดน ด้วยจุดแข็งในเรื่องเส้นทางขนส่งชายแดน ที่สามารถเชื่อมโยงการขนส่งทางภายในประเทศและระหว่างประเทศ นครพนมจึงเป็นเสมือนประตูเชื่อมความร่วมมือทางเศรษฐกิจของประเทศในภูมิภาคอาเซียน เป็นศูนย์กลางการค้า การลงทุน อีกทั้งยังเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวในกลุ่มประเทศอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง ตามคำขวัญที่ว่า มานครพนมชมสามที่สุด ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดพระธาตุพนม สวยที่สุดสะพานมิตรภาพข้ามแม่น้ำโขงแห่งที่สาม งามที่สุดทิวทัศน์ริมฝั่งโขงนครพนม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขตหนึ่ง ตั้งอยู่ถนนกลางเมือง อำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนม มีสถานศึกษาในเขตบริการ หก อำเภอประกอบด้วย อำเภอเมืองนครพนม อำเภอธาตุพนม อำเภอนาแก อำเภอปลาปาก อำเภอเรณูนคร และอำเภอวังยาง มีโรงเรียนในสังกัดจำนวน สองร้อยสี่สิบเก้า โรงเรียน จัดการศึกษา สาม ระดับ คือ ระดับก่อนประถมศึกษา ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีเครือข่ายสถานศึกษาจำนวน ยี่สิบห้า เครือข่าย ภายใต้วิสัยทัศน์ เป็นองค์กรในการบริหารจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างมีคุณภาพ และมาตรฐานสากล บนพื้นฐานของความเป็นไทย และค่านิยมองค์กร ใจบริการ เชี่ยวชาญหน้าที่ มีจิตสาธารณะ ด้วยความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานตามภารกิจ ภายใต้การนำของนายอภิชัยธรรมมาน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขตหนึ่ง ได้ส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชากรวัยเรียนทุกคนได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ เป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ ตลอดจนมีการพัฒนาระบบบริหารจัดการที่เน้นการมีส่วนร่วมและเสริมสร้างความรับผิดชอบต่อการศึกษา จึงได้พัฒนารูปแบบการบริหารจัดการโดยใช้เครือข่ายสถานศึกษาเป็นฐานในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยได้กำหนดการพัฒนาการศึกษาใน สี่ ด้านดังนี้ หนึ่ง การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา สอง การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ของเครือข่ายสถานศึกษา สาม การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สี่ การพัฒนาระบบการประกันคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา จากความสำคัญของครูตามคำกล่าวที่ว่า คุณภาพผู้เรียนขึ้นอยู่กับคุณภาพของครู สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขตหนึ่ง ได้เห็นความสำคัญของการพัฒนาครูระดับสถานศึกษา ได้มีการวิเคราะห์สภาพปัจจุบัน ปัญหาและแนวทางการพัฒนาครูตามจุดเน้นของเครือข่ายสถานศึกษาทั้ง ยี่สิบห้า เครือข่าย ที่เชื่อมโยงกับจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และยุทธศาสตร์การพัฒนาครูของกระทรวงศึกษาธิการ โดยเปิดโอกาสให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาในแต่ละสถานศึกษา เข้าร่วมประชุมสัมมนา พัฒนาความรู้ด้านการจัดกระบวนการเรียนรู้อย่างหลากหลาย และได้มีการรวมกลุ่มเป็นชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ พี แอล ซี ตามกลุ่มสาระ หรือลักษณะงานที่สอดคล้องกัน เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนากระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามรูปแบบ Active Learning ส่งผลให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา สามารถนำกระบวนการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆ จากการพัฒนาปรับปรุงการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ที่ส่งเสริมกระบวนการคิดวิเคราะห์ ผ่านการเรียนรู้ที่เน้นการปฏิบัติจริง ผู้เรียนได้เรียนรู้ผ่านสื่อเทคโนโลยี เช่น การพัฒนาผู้เรียนสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างเต็มภาคภูมิ และเกิดความร่วมมือในการพัฒนานวัตกรรม แก้ไขปัญหาผู้เรียนร่วมกัน ในระดับเครือข่ายสถานศึกษา การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ของเครือข่ายสถานศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขตหนึ่ง ได้ส่งเสริมสนับสนุนให้เครือข่ายสถานศึกษา พัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ โดยการออกแบบการจัดการเรียนรู้ระดับห้องเรียน ผ่านกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่เน้นกระบวนการคิดวิเคราะห์ และยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ อาทิเช่น การจัดการเรียนรู้ที่ใช้ปัญหาเป็นฐาน พี บี แอล Lesson Study and Open Approach สเต็ม Education การจัดการศึกษาที่เน้นทักษะอาชีพ การนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บูรณาการสู่การจัดการเรียนรู้ การใช้ ไอ ซี ที เพื่อการเรียนรู้ และการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษผ่านสื่อเทคโนโลยีเป็นต้น การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง วิเคราะห์ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในระดับชาติของโรงเรียน และภาพรวมของเครือข่ายสถานศึกษา เพื่อศึกษาผลการจัดการศึกษาในปีการศึกษาที่ผ่านมา ตามตัวชี้วัดและมาตรฐานการเรียนรู้ สอง กำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนา เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมตามศักยภาพของผู้เรียน สาม พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ตามยุทธศาสตร์ โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning สี่ จัดให้มีการทดสอบ Pre-โอ เน็ต ของนักเรียน ในระดับสถานศึกษา ระดับเครือข่ายสถานศึกษา และระดับเขตพื้นที่ ห้า ศึกษาผลการทดสอบ Pre-โอ เน็ต เพื่อนำผลมาใช้ในการปรับปรุงพัฒนาตามตัวชี้วัด และมาตรฐานการเรียนในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ ส่งผลให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขตหนึ่ง และเครือข่ายสถานศึกษา มีรูปแบบการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนไปในทิศทางเดียวกัน และมีแนวโน้มที่จะพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ให้สูงขึ้น การพัฒนาระบบการประกันคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ได้ดำเนินการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาในสังกัด โดยให้ความสำคัญในการให้ความรู้ ความเข้าใจ และการนำระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาไปใช้ในการบริหารการจัดการศึกษาของผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกคน ตามขั้นตอนของระบบการประกันคุณภาพการศึกษา โดยมีขั้นตอนในการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง ประชุมปฏิบัติการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาในสังกัด จำนวน สองร้อยสี่สิบเก้า โรงเรียน สอง พัฒนาเครือข่ายความร่วมมือในระบบการประกันคุณภาพการศึกษา ภายใต้โครงการบูรณาการความเข้มแข็ง เครือข่ายความร่วมมือของสถานศึกษา ในระบบการประกันคุณภาพการศึกษา โดยใช้ เอ็น เค พี วัน Quality Assurance Model เป็นรูปแบบการพัฒนา ผลการดำเนินงานพัฒนาระบบการประกันคุณภาพการศึกษาตามแนวทางดังกล่าว ส่งผลให้สถานศึกษามีการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในที่เข้มแข็ง และพร้อมรับการประเมินคุณภาพการศึกษาจากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา องค์กรมหาชน